สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อคนที่คุณนึกถึงเขาคิดถึงคุณไหม โอเค เอ่อ คนที่คุณนึกถึงเขาคิดถึงคุณไหม เอาจริงๆต้องบอกว่าคนเนี้ยเขาคิดหลายเรื่อง คิดหลายอย่าง นะคะ แล้วก็หนึ่งในนั้นน่ะ หนึ่งในเรื่องที่เขาคิดอะมีเรื่องของคุณด้วย คือคุณก็อยู่ในหนึ่ง หนึ่งในเรื่องต่างๆที่เขาคิดอยู่ในตอนนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่ คิดมาก ประมาณว่าว่างไม่ได้อะ ว่างไม่ได้ มันจะต้องมีเรื่องมีอะไรให้ให้ได้คิดตลอด คิดจินตนาการอะไรอย่างเงี้ย ออกแนวคล้ายๆชอบ ชอบเพ้อฝัน ชอบ ชอบ imagine อะไรต่างๆขึ้นมานะคะ โดยเฉพาะเวลากลางคืน คนที่คุณนึกถึงคนนี้ เขาคิดถึงคุณนะ โดยเฉพาะถ้า ถ้าคน คนเนี้ย ถ้าคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนเนี้ย เขาเป็นคนที่มีธาตุน้ำ มีนกรกฎ พิจิก อืม แล้วก็ เอ่อ มี เมษสิงห์นะคะ เป็นลัคนาหรือราศีของเขา อืม ปกติอะตัวเขาถ้าตอนกลางวันนะ เขาจะไม่ค่อย ไม่ค่อยคิดอะไรอะค่ะ คือก็จะสดใสร่าเริงอะไรของเขาไป แต่พอตกกลางคืนเมื่อไหร่ ไอ้ช่วงกลางคืนเนี่ยแหละ อืม ก็จะเริ่ม เริ่มคิด คิดนู่นคิดนี่ คิดหลายสิ่งหลายอย่าง อ่ะ ทีนี้เรามาเจาะจงว่า เอ่อ ที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย เขาคิดเรื่องอะไรเหรอคะ อืม ค่อนข้างเครียดนะ คือ คุณกับเขาอาจจะเลิกลา หรือห่างกันไม่ค่อยได้คุยกัน นะคะ เขาคิดที่อยากจะกลับมาหาคุณ อยากจะกลับมาคืนดี อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้ แต่ก็ ที่มันช้าเพราะอะไรรู้ไหม ที่เขาไม่กลับมาสักที ที่เขายังไม่ทำอะไรสักทีเนี่ย เพราะเขาเป็นคนคิดมากคิดเยอะ แล้วก็ เขาพยายามที่จะ เก็บความรู้สึก พยายามจะไม่แสดงออก ไม่อยากเปิดเผย ไม่อยากบอกคุณ พยายามเก็บอาการอยู่ เขาเครียดมากๆ เขากังวล ที่เขากังวลเนี่ย เพราะว่า คุณกับเขาอาจจะจบกันไม่สวย จบกันไม่ดี หรืออาจจะมีการทะเลาะกัน พอทะเลาะกัน เอ่อ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่โกรธ โกรธมากๆ อาจจะเป็นเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ หรืออาจจะทั้งสองฝ่าย แต่ความรู้สึกณตอนนั้นอ่ะ มัน มันโกรธมาก ถามว่าตอนนี้โกรธอยู่ไหม ถ้าฝั่งเขานะ เขาไม่ได้โกรธ เพราะเขา เขาอยากกลับไปคืนดี อยากกลับไปคุย แต่เขากังวลมากๆเลย เขากลัวมากๆเลย เขาอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณโกรธก็ได้ หรือตอนนั้นน่ะ ณ ตอนนั้นเวลานั้น เขาอาจจะพูดอะไรที่รุนแรง ค่ะเนี่ย เขาอาจจะเผลอพูดอะไรบางอย่างที่ ที่ไม่ดีกับคุณ หรือว่าเป็นคำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงอะ พูดออกไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่า ณ ตอนนี้มาเสียใจมันก็ไม่ทันแล้ว เพราะว่ามันพูดไปแล้ว คำพูดมันเอากลับคืนมาไม่ได้ อาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบ ไม่ได้คิดแบบนั้นหรอก แค่พูดประชดประชันออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มาเครียด จะให้กลับไปขอโทษหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนแบบ เอ่อ กลืนน้ำลายตัวเองอะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ พร่องออกไปว่า เราเลิกกันเถอะ พอแล้วไม่เอาแล้ว เขาไม่รักคุณแล้วอะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆอะไม่ใช่ จริงๆไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น แต่มันพูดไปด้วยอารมณ์ ทีนี้พอจะกลับมาคืนดีจะกลับมาขอโทษ คือมันด้วยความที่มีอีโก้ค้ำคอ ด้วยความที่เป็นคนที่แบบว่าปกติคือพูดแล้วไม่คืนคำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ นะคะ ก็เลยอาจจะเครียดนิดนึง ไม่ไม่นิดนึงหรอกเขาเครียดมากสำหรับตัวเขา คือบางคนบางมุมมองอ่ะ บางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยเรื่องแค่นี้มันไม่เห็นจะยุ่งยากเลย ก็ขอโทษสิ ทำผิดก็ขอโทษ พูดผิดก็ขอโทษสิ ตอนนั้นไม่ตั้งใจก็มาอธิบายสิ ก็ไม่เห็นจะยากเลย อันนี้อาจจะเป็นมุมมองของของคุณหรือคนอื่นๆทั่วไป บางคนอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ แต่สำหรับบางคนน่ะ มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะ บางคนมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันเป็น เรื่องของศักดิ์ศรี เรื่องของอีโก้ ต่อให้ทุกข์ทรมานแค่ไหน ก็จะไม่ยอมพูดออกไป <laughs> อะไรแบบเนี้ย มันมีจริงๆ อืม อ่ะ ถ้าอย่างนั้น แล้วเขาจะทำยังไง ต่อไปแนวโน้ม เขาจะคะ เอ่อ ก้าวข้ามเส้น อีโก้ของตัวเองได้ไหม เขาจะปล่อยวางได้ไหม เขาจะ กล้าที่จะพูดกับคุณหรือเปล่า อืม ยังดื้ออยู่นะ คนนี้ค่อนข้างดื้อมากเลยทีเดียวนะคะ คือเขาอะตัวเขามีความเป็นนิสัย เอ่อ คล้ายๆเด็กด้วย แล้วก็มีความเอาแต่ใจ มีความดื้อดึง มีอีโก้ ทีนี้อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย อีกส่วนหนึ่งนะ เรามองว่าคนนี้เป็นคนที่แบบหน้าบางอะ คือรักศักดิ์ศรี กลัวเสียหน้า กลัวเสียฟอร์ม ไม่แน่ใจ กลัวว่าถ้ามาขอโทษคุณแล้ว ถ้าเกิดคุณไม่ให้อภัย โห ยิ่งเสีย เสียหน้ามากขึ้นกว่าเดิมอีก เออ คือนอกจากจะต้องแบบรวบรวมพละกำลังมาพูดมาขอโทษ มาขอกลับคำที่บอกว่าที่ตอนนั้นขอเลิกไปอ่ะ ขอเป็นโมฆะนะ ที่ตอนนั้นบอกว่าไม่รักไปอ่ะ ไม่ใช่นะ ไม่จริงนะ หรือที่ตอนนั้นพูดอะไรไม่ดีออกไปอ่ะ ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจนะ เนี่ย กว่าจะรวบรวม กว่าจะรวบรวมความกล้ามาพูดกับคุณได้เนี่ย มันยาก แต่ถ้าสมมติว่ามาพูดแล้ว อุตส่าห์แบกหน้ามาแล้ว แล้วโดนคุณปฏิเสธกลับไป โดนคุณด่ากลับไป คือพังหมดเลยนะ สำหรับเขานะ เขาคิดแบบนั้น เนี่ยมันก็เลยทำให้เขารู้สึกแบบว่า เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน รอก่อน รอสักหน่อยดีกว่า <laughs> คือรอดูลาดเลา รอดูท่าที ท่าทางของคุณ เออ ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง คุณโอเคไหม อะไรอย่างเงี้ย เขามีอีโก้สูง แล้วก็เป็นคนที่แบบฟอร์มจัด ฟอร์มจัดมากๆ อืม ยังไม่ยอมนะคะ ยังไม่ยอมง่ายๆ เร็วๆเนี้ย อาจจะยังไม่มีการ take action อะไรให้คุณเห็น แต่ไม่ได้ว่าหมายความว่าเขาไม่ take action นะ เขาจะ take action ฝั่งเขาอะหมายถึงว่าอาจจะมีการแอบดู แอบส่อง แอบมอง หรือว่าถามไถ่จากคนทั่วๆไป ถามไถ่จากคนที่รู้จักคุณ จากเพื่อนคุณ เพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ย กรณีที่แบบรู้จักกัน หรือใครที่พอจะรู้เรื่องของคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแอบสืบข่าว อยากรู้ความเป็นไปของคุณนะคะ ว่าช่วงนี้คุณเป็นยังไง ตอนนี้คุณเป็นยังไง อืม เรียกว่าดูทิศทางลมด้วย อารมณ์ดีอยู่ไหม หรือว่ากำลังหงุดหงิด กำลังมีปัญหาชีวิตหรือเปล่า เข้าไปตอนนี้แนวโน้มมันจะเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะ งั้นขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นี้หน่อย มีแนวโน้มจะได้คืนดีกันไหมเนี่ย อืม หนึ่งถ้วยนะคะ เจ็ดดาบ แล้วก็ แปดไม้ เอาแหละ วันหนึ่งอ่ะเขาก็ต้องยอม วันหนึ่งเขาก็ต้องทำ แต่วิธีการของเขามันอาจจะแบบไม่ได้ตรงไปตรงมาสักเท่าไหร่นะคะ เออ เราก็ไม่รู้แหละว่าเขาจะมีทริคมีวิธีการยังไง แต่ว่าเขากลับมาแน่ นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีแนวโน้มที่จะได้เริ่มต้นกันใหม่ อืม อาจจะเริ่มต้นกันใหม่แบบงงๆ เช่นเขาอาจจะกลับเข้ามา เหมือนกับ ไม่ได้กลับมาขอโทษ ไม่ได้กลับมา ขอความรักหรือขอเริ่มต้นใหม่ แต่กลับมาเนียนๆอะไรอย่างเงี้ย ทำเป็นเนียนๆคุยกับคุณ หรือว่าอยู่ๆมีเรื่องมีราวให้ให้ต้องติดต่อคุณ อ่ะ ทำให้เนียนคุยต่ออะไรอย่างเงี้ย เป็นต้น เป็นต้น คือเรา เรารู้สึกว่าการเริ่มต้นใหม่ หรือการพูดคุยกันระหว่างคุณกับเขาที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ มันจะไม่แบบตรงไปตรงมา มันจะมีทริค มีเล่ห์เหลี่ยม เราว่ามาจากฝั่งเขานะ มันจะมีแบบวิธีอ้อมๆหน่อย <laughs> นะคะ หรืออาจจะขอให้ ใครช่วยเหลือ เช่น เอ่อ อาจจะบอกให้เพื่อนคุณ พาคุณไปที่ที่นี่หน่อย ให้แบบบังเอิญมาเจอกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เช่น เอ่อ ให้เพื่อนคุณชวนคุณไปร้านอาหารแห่งหนึ่ง แล้วเขาก็จะทำเป็นไปร้านอาหาร แห่งหนึ่งด้วยเหมือนกัน ทำแบบต่างคนต่างมา แล้วก็บังเอิญมาเจอกัน อ่า ต้องทักทายกัน ได้พูดคุยกัน อะไรแบบนี้ เป็นต้นนะคะ ก็จะมีทริคมีวิธีการของเขา แล้วแต่ว่าเขาจะสรรหาวิธีการไหน โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ